เราก็จะมาเล่น Roblox กันวู้ฮู้ เซิร์ฟไทยเปล่าโอ้เซิร์ฟไทย ใครจำตัวเราได้บ้างเนาะ เอ้าไม่มีใครมาเต้นเลยเหรอ เต้นคนเดียวก็ได้ มัน เดี๋ยวนะครับ ไปดูบ้านดีกว่า เจ้าของร้านเกม อยู่ไหมเจ้าของร้าน เจ้าของร้านไม่อยู่เล่นฟรีเลยได้ไหม ไม่มีใครว่าเนาะ เกมอย่างมันน่ะ ฉันสักแป๊บนึงก็แล้วกัน เข้าพิมพ์หาอะไรกันนะ ไพ่ไป นี่ใช่เจ้าของร้านเกมเปล่าเนี่ยฮะ อะไรอะ เราจะขึ้นไปข้างบนกัน เอ่ม นี่มันป้ายเกมนี่นา เอาล่ะทุกคน เราก็เข้ามาอีกแบบกันแล้ว ใครเนี่ย คุณจะทำอะไรเนี่ย ปล่อย จะทำอะไร จะทำอะไรกับฉัน ฉันไม่ใช่หมานะเฮ้ย เอาดีดี เอาดีดี คิดว่าตัวเป็นหมายังไงฮะ อืมลองอยู่ในนี้ดิ มวย เราจะพังประตูนี้ออกไป ขอพังประตู เออ ดี ไปละ อืม บูเฮเว่น มีแต่คนอังกฤษฮะ เปลี่ยนเซิร์ฟกัน เอาล่ะทุกคนแล้วก็ได้เปลี่ยนเซิร์ฟไปเป็นที่เรียบร้อย แต่ว่าคนนี้เขาอยากจะถ่ายด้วยเจอุ้มหนูมา จูคิดว่าให้เขาถ่ายดีไหม อืม ไปดูที่หมู่บ้านไหมอ่า ก็พอมีอยู่นะ โอ้ ตลาด อืม มา กว่า ซื้อชาเขียวหน่อย ซื้อชาเขียว ขอบใจ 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 อ่ะ เอาเงินไป ไปละ มีที่ไหนอีกสักที่ไหมนะ อะไรเนี่ย บูบูเฮเว่น อีกแล้วเหรอ เราเปลี่ยนเซิร์ฟแล้วทุกคนเอิ่ม โอ้ โอ้ my god ไปละ ไปแล้วจ้า ไม่อยู่แล้ว ไม่มีใครตามมาละ อืมโอเค พี่สนุ ไม่ ไม่ เฮ้ย โอเคค่ะ เราไม่ใช่สโน ไปแล้ว มีคนจับได้แล้ว ไปแล้ว ไม่มีใครตามมาใช่ไหม ตัวละ ชอบกินเป็ดไหม ไม่ ไม่ได้ชอบ ไม่ได้ชอบกินเป็ด ที่เสื้อหนู ไม่ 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 ไม่ชอบกิน ไม่ชอบกิน โอเค ไปละ มีคนจำได้ ไปแล้ว ตัวไปแล้ว ไปคนละทางเลยใช่ไหม มีแต่คนไทย แต่มันก็มีคนจำเราได้อยู่นะทุกคน เฮ้ย ถอนหายใจแป๊บ เดียว เราก็เปลี่ยนชื่อไปเป็นที่เรียบร้อย เราชื่อสายนะทุกคน ถ้าคนเรามันก็ตื่นสายอยู่แล้วครับหมูฮะ อ่า เซิร์ฟนี้มีแต่เซิร์ฟอังกฤษ เราชื่อสายเดอร์ เราขออนุญาตเปลี่ยนเซิร์ฟก็แล้วกันที่เราเปลี่ยนเซิร์ฟเยอะเพราะว่าไม่เจอคนไทยเลยไม่ไม่ได้เล่น Brookhaven มานานเรามาเซิร์ฟเวอร์อีกอันแล้วอะไรเนี่ย สร้างตลาดมาหลังที่สิบสองนะ โรงเรียนบ้านที่ยี่สิบสองค่ะ ใครอะ ไปโรงเรียนหรือ ตลาดก่อน ไป อืม อืมใครเนี่ย ไงไง ไง มีอะไรเปล่า อะไรเนี่ย ไม่เชื่อครับหมู ไงอะไรอะเพื่อน เขาพิมพ์อะไรกันวะ มาเรียนเหรอคะกินหมูกระทะ ไหม เราจะว่าเป็นหลังที่ยี่สิบสองกัน เลยละ ชึบ เอ๊ะ แต่เราต้องเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อน เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนอ่ะแล้วก็เปลี่ยนชุดเสร็จแล้วเออใครเดี๋ยว บ้านป้าโสดจีบได้ ไม่มีแฟน เฮ้ย ตั้งชื่อก่อนตั้งชื่อก่อน เราเปลี่ยนชื่อแล้ววู้ฮู้ ชื่อสายเด้อไม่มีใครจำได้ใช่ไหมเพราะเราก็ไม่ได้ดังเกินขนาดนั้นนะทุกคน เราไปโรงเรียนกันเลยไหม อะไรฟะเนี่ย นักเรียนใหม่ค่ะ ใครเนี่ย กัน ไหน ไม่มีใครแล้วใช่ไหม ข้างไหนดีอะ ตรงนี้ได้เปล่าอะ อะไรเนี่ยแป้ง เค้ก อะไรเนี่ยมีแต่คนสะพายกระเป๋าเออ ยี่สิบห้า โอเค ลาออกค่ะครูหนูไม่เรียนละ ไปหลังที่สิบสองกันต่อ ชิบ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  มาแล้วหลังที่สิบสองตลาด มาสร้างตลาดกันอืม หนูว่าน่าจะไม่มีใครขายแล้วนะ คะ ขอซื้อผลไม้ค่ะ จะซื้อ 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 ขอซื้อนะ ขอซื้อ ขอซื้อได้โปรดได้โปรด อุ้ยเปลี่ยนชุด อะไรอ่ะ คุณอยากสร้างตลาดไหมคะ โอเคค่ะ สร้าง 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 มีแต่ซื้อป่วน คุณสร้างที่นี่ได้ค่ะ เคค่ะ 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 เราจะเอา เอาเอ้ย อันนี้ไม่ใช่สิ เดี๋ยวหาก่อน อืมเป็น โอเค ถามคนนี้ค่ะ ถามคนนี้ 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 เราก็จะตั้งร้านกัน วู้ฮู้ อ๋อ ตั้งร้านเป็นอะไรดีนะ ขาย ไอศครีมก็แล้วกันอะ เราตั้งผิดแบบ ตรงนี้ เอา ตั้งถูกแล้วล่ะ ใครจะไปรู้เนี่ย อืม ใครร้านอะไรดีนะ อืม ร้านสายไหมก็แล้วกัน พาไปดูหน่อยค่ะ ไปดูได้เลยค่ะ ตามมาค่ะ
บ่ถ้าบ่พอกับนี่
ถ้ามีเสียงรบกวนขอโทษด้วยเด้อกับคนที่ดู ไม่มีใครมาซื้อเลยอ่ะทุกคน อืมหืมไม่มีใครจริงๆ อะไรเนี่ย เราอยากเรียนเหมือนคนอื่น มีอะไรกัน ฮ่าฮ่าฮ่าคน ปรับ สวยมากเลยค่ะ เป็นไปเรียนกัน ค่ะ ก็น่าจะเยอะอยู่พอๆกันนะ อืม ไม่มีใครจะสนใจชื่อใส่ไหมบ้างเหรอ มีแบบชุดเด็กน่ารัก รักไหมคะ จะซื้อไปให้น้องสาวค่ะ ฉันต้องการเรียนเหมือนคนอื่น มาเรียนกัน อ๋อ อืม ทำไมล่ะคะ ขอเป็นไซส์ S S ค่ะ มีค่ะ ไม่มีใครสงสารกันเลย เล่นน้ำทะเลกัน อืม เราว่าเขาน่าจะไม่ซื้อของแล้วนะ อะไรอีกเนี่ย ไปดูได้เลยค่ะ พาไปดูหน่อยค่ะ ขอแบบน่ารักน่ารักนะคะ ครูขาเพื่อนยังไม่ครบ ใครคะ ไม่ใช่ดิฉันนะคะ ไม่ใช่ดิฉัน ไม่ไม่ไม่ได้ไม่ขอสมัครเรียนแล้วค่ะ สมัครจ้างตลาดน่าจะดีกว่าค่ะ อืม ไม่มีใครมาขายกับเราเลย เปลี่ยนร้านนี้ไม่นอช่างมัน ไปชมโรงเรียนกันมีค่ะ มีค่ะปะ เดือนนี้ใช่ไหมคะ โอเคเค ทำไรไปตามมา หืม คือเราก็งงกับเขาแล้วเนี่ย ชุดนักเรียนมีใช่ไหมคะ ตามมา น่าจะชอบแบบชุดไม่สนรัดขายของใส่ใหม่เลยโถ่เอ้ย ช่างมันนะคะทุกคน เราจะเอาที่ตกแต่ง นี่ ตกแต่งไปเลย ร้านอะไรดีเนี่ย อืม ที่ขยะอย่าทิ้งเลอะเทอะก็แล้วกันอะ ขยะทั่วไป ขยะทั่วไป เซ็กซี่ เซ็ก เซ็กอ๋อ ที่เครื่องกรองน้ำ <laughs> งั้นเราก็ต้องใช้ อืม งั้นเอาแบบนี้ก่อน เล่นฟรีได้ค่ะ ฮ่า ใช่ไหมล่ะ เพราะเรามัน เก่ง เอาวางไปได้อะ เอาคุณ ฟังไม่ได้ นี่เนี่ยนี่เนี่ยนี่เนี่ยโอเค ไม่ได้เป็นไร ไม่เป็นไรนะ อะไรนะผู้หญิงต่อกัน หนึ่งคะแนนตู้กระแปง ของภาษาเอฟเอ มีคนเกกันมีคนเกกัน เอาหยุดเกกันแล้วเหรอ เฮ้ยเราบังกันแล้วกันนะ ชุดนี้ค่ะชิมหนึ่งคะแนน กรุณาออกไปด้วยค่ะรบกวนคนอื่น ครูเค้ก ชุดราตรีชุดนักเรียนชุดคริส ตี้เด็กกี่บาทคะ ใช่ค่ะ ยี่สิบสองบาท อืมเราไม่อ่านน่าจะดีกว่า รถทาโก้มาแล้วครับ ไม่มีใครมาขายไม่มีใครมาซื้อของเราเลย อะไรเนี่ย มานี่สองสามค่ะ ทำไมถูกจังคะที่ ห้างตั้งห้าร้อยเก้าสิบห้าหมื่นบาทค่ะ ไปชมโรงเรียนกันบอ เดี๋ยวไปเอาตัง ในกระเป๋าหนูอยู่ที่รถค่ะไปค่ะ อะไรดิ สิบเจ็ด โอ้ เมื่อไหร่จะมีคนมาซื้อเนี่ยทุกคน สงสัย ต้อง แอบกินเลยไหม อะไรเนี่ย ค่ะขอบคุณค่ะ ตอนมืดๆเดี๋ยวมาใหม่ตอนมืดๆเปิดไหมคะเดี๋ยวมาใหม่ เป่าอะไรอยู่อะไรเนี่ย เราว่าน่าจะอ่านไม่ทันแล้วแหละ เออไม่ใครจะมาซื้อใส่ใหม่ไหมคะ ใส่ใหม่ค่ะ ใส่ไหม อะไรเนี่ย เดี๋ยวกลับบ้าน ไปกินข้าวก่อนนะคะกับเพื่อนค่ะ มายี่สิบก่อน มาสมัครค่ะ เขาอยู่บ้าน ไปกินข้าวกันดูตามสบายค่ะค่ะมิ้น ไปบอกครูใหญ่แป๊บอยากได้ชุดเป็นชุดนักเรียน อนุบาลค่ะไม่ จะซื้อไปในห้อง เต็มหรือยังอะไรเนี่ย มีแต่คนมาซื้อของเขาเนาะ แล้วก็อย่างนั้นไปแหละ งั้นเรา เอามันกดตรงไหนเนี่ย ขายไม่สนุกเลยทุกคน นี่เลย อืมฮ่าฮ่าฮ่า นี่ทุกคนไปซื้อร้านนู้นกันฮะ Can I join? ไม่มีใครมาซื้อเราเลย มีแต่อ่ะอันนั้นคนฝรั่งใช่ไหมนั่นนะฮะ Can I join? ขอไปดูของเด็กอนุบาลก่อนนะคะ พี่แมวครูขาพาไปตลาดหน่อยค่ะ พี่แมว มีคนจะมาตลาดแล้ว เปลี่ยนรีบร้านเลยนะ สโน ก็แน่นอนอยู่แล้วแหละ เราเราเข้ามาดีกว่า โอ้ เราได้ลูกค้าหรือยังเนี่ย อ๋อ นี่เจ้าของร้านอ่ะ เอาไป อ๋อ ขอบคุณ เอา ไม่ได้เลยลูกค้าทุกคน แต่เราได้ออก เอา เอาอย่าใส่ใหม่ไปแล้วเหรอ ไม่คุ้นไหมคะ อ้าว งั้นเราไปซื้อของเขาบ้านดีกว่า อ่ะ เอาตังคืนไปตูจะเอาอันนี้ อืม อร่อย Can I join อะไรฟะเนี่ย อะไร อ่านบ่ออก อะไรของมึงเนี่ยฮะ จะขายใส่ไหม ถ้ามีคำหยาบอะอะไรฟะเนี่ย อ่ะ เราไม่ เราไม่ขึ้นนะคะ ลองขึ้นกับเขาไปดูอะ ไม่ขึ้นละ ฮ่าฮ่า เออใครฟะเนี่ย อือหือ มีหลายคนเลย หนึ่งร้อยแปดสิบแปดค่ะ เมื่อไหร่จะมีใครมาเนาะอ่ะ อะไรฮะ รอเพื่อนก่อน โอ้ my god โอ้ my god อือหือ ใครมันจะซื้อใส่ใหม่ร้านเราบ้างปะเนี่ย รอต่อไป จะซื้อละ ไม่มีใครซื้อละ อืมรอดูต่อไป ทุกคนคนที่เขาเป็นคนอังกฤษแล้วเขาก็เอิ่มอะไรเนี่ย Kiss is โอ้โหอ่านไม่ออกโอ้ย เราน่าจะได้ลูกค้าเอาอะไรคะทุกคนเอาอะไรคะอะไร อะไร อะไรเอ่ยเอาอะไรเอ่ยเอาอะไรเอ่ย เอิ่ม แม่ค้าร้านนู้นมาซื้อของร้านนี้ด้วยเหรอ เอิ่ม ใครนั่นนะฮะอืมหือต่อแถวกันสักยาวเลยอืม อืมหือ ให้กินฟรีเลยใครจะเอาก็เอาไปให้กินฟรี จะเอาไหม ฟรีครับโอ้โหน้ำมะนาว อย่างเยอะแยะให้กินฟรีอ่ะ โอ้โห อย่างรวยอืม เขาโอ้โหสายเปย์ ขอสายไหมสีชมพูค่ะ นี่ค่ะ เอาไปสิค่ะ เอาไป เอาไป คุณคุณเอายัง อืม เขาซื้อต่อ ให้ฟรีเลยเนี่ย สองอัน อืมเต็มเต็มคำ เอาอะไร โอ้ โอ้ โหเออ ดังเกิน ก็ขอบใจนะเอาเอาแต่เพื่อนเขาล่ะเอาเพื่อนล่ะ อืม อืมเขาเพื่อนเขาไม่ไปด้วยล่ะ อืมโอเค เพื่อนเขาไปละ เอ้ย วันนี้ก็ได้เงินเยอะเหมือนกันนะ เย้ อย่างรวยอ่ะรวยรวยรวย รวยมาจากใครก็ไม่รู้ เราดูกันต่อ วิฮิวอืมอะไรเนี่ย อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย อะไรฟะเนี่ย พูดสิพูดผิด อะไรเนี่ยมาได้ไงปลาปักเป้าเนี่ยเฮ้ย ซื้อของ ซื้อของไหมคะซื้อของไหม ฮะไอจอย อ่ะ อ่ะจ่ายตังค์ให้อ่ะเอาไป เอาไปให้ฟรีๆเลย ไม่เห็นน่ากลัวเลยอะไรวะเนี่ยให้เห็นน่ากลัวเลย เอาไปสิ เธอ เป็นคนอังกฤษก็เอาไปได้เราไม่ว่าอ่ะเอาไป รีบไปแล้ว อวดเลยเหรอเอาไปดิเอาไป อืม เอาไปไปซื้อน้ำมันนาวกินได้ เถอะเอ้ย แม่ค้าที่ไหนแม่งนั่งขายอะ เอาใจตั้งใจตั้งใจตั้งอ่ะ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 ไปเอาไปเอาไป อวดเหรออวดเหรอฮะ เราคิดว่าเราควรไปเลยไหม เนาะ งั้นเจอกันนะบ๊ายบาย